มันเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคณะกรรมการคุยกัน อย่างเรากับมาเลเองเนี่ยค่ะก็มีเรื่องประมาณนี้เช่นกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบ่งพื้นที่กันแต่เราแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติอะไรต่างๆ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ของกัมพูชาเลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อจะหาว่าจุดนี้ทำกันยังไง โดยทำไมถึงต้องมี MOU นั้นเพื่อจะให้รู้ว่าข้อที่มันไม่เห็นด้วยกันเนี่ยเอามาคุยกันนะ ว่าไม่เห็นด้วยเรื่องอะไร เช่น ไม่เห็นด้วยเรื่องเส้นขีดที่มันไม่เหมือนกัน เอามาคุยกันซิสรุปคุยกันไปคุยกันมา ไม่ลงตัวเส้นอันนี้ฉันก็ไม่ถอยเธอก็ไม่ถอยสมมตินะคะ แล้วยังไงดีล่ะอ๋องั้นก็แบ่งผลประโยชน์กันไงก็แบ่งกัน นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คณะกรรมการต้องไปคุยกันต่อ ว่าจะเอาแบบไหนต่อ อันนี้ที่พูดมานี่คือการยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า MOU 44 มีเพื่ออะไร แล้วถามว่าอย่างที่มา ล่ารายชื่อกันเนี่ยอยากจะยกเลิกเพื่ออะไร ก็เอาเหตุและผลมาคุยนะคะ
แปลว่ารัฐบาลพร้อมคุยด้วยใช่ไหมเขาก็บอกเขาอยากดีเบต
จริงทุก คือประชาชนทุกๆคนมีความหมายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่เห็นด้วยแล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายอย่างที่รัฐบาลทุกคนไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ หรือนายกรัฐมนตรีเอง หรือว่าผู้รู้ <coughs> ก็ได้พยายามให้ข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าข้อมูลไม่เพียงพอทางด้านไหนก็ถามมาก็ได้ค่ะ
เราจะได้ตัวคณะกรรมการเมื่อไหร่คะ